เกมเลยนะ
เป็นห่วงผม
รู้สึกเหมือนเป็นนักการเมืองเลยมาแถลงข่าวแบบเนี้ย
เป็นห่วงอะไรนะ
อ๋อผมเขาบอกว่าเป็นห่วงว่าผมจะพันกันไหมไม่พัน
ผมพันกันนะไม่น่าพัน
เดี๋ยวหลักๆ
คนนี้ก่อนเลยตัดผมก่อน
ให้ผมเป็น
ตัดยัง
มีห้อง
ยังไม่ตัดเลยใช่ไหม
ไม่ตัดเหรอครับ ไม่ตัดใจเลยครับ
เอออืม
ไปตอบมองกล้องนะ
เด็กๆเด็กๆเวลาตอบมองกล้อง
ได้เลย
กันเองนะเพราะกล้องมันจะ
กลางๆลูก
หมด
ได้เลยครับ
หมดเลยนี่แหละทุกคนเป็น center หมดเลยกล้องหลักจะเป็นกล้องทีวีกล้องไหนอะที่มีไฟโอเคนะคือกล้อง
โอเคได้ เราจะกวาดสายตาทีเดียว
มองไปที่ค่ะสปอตไลท์
ไม่ใช่
โอ้โหมี backdrop มีทุกอย่างพร้อม
เอายัง
อ่ะเป็นไงบ้างครับเดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้ว
ครับผมก็ผ่านมาทั้งหมด สิบสอง อี พี เนาะร่วมมาร่วมเดินทางมาด้วยกันประมาณ สาม เดือน
สามเดือน
นะครับผมก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลย กว่าเราจะถ่ายทำเสร็จแต่ละฉากแต่ละตอนแต่ละ อี พี เนี่ยก็หนักกันมาก ก็พอมาถึงวันนี้ก็รู้สึกดีใจครับ
พอย้อนกลับไปแต่ละ อี พี ที่ทุกคนจำได้หรือว่าฉากที่ตัวเองรู้สึกว่ามันหนักมาก
ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างอ่ะแต่ละคนอ่ะ
คือเอาจริงผมรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ คือทุกซีนมันก็จะมีความยากของมันถูกไหม แต่สุดท้ายแล้วพอเราทำออกมาเราเห็นว่ากระแสตอบรับดีผมก็สบายใจครับ
และยิ่งเฉพาะวันนี้เราได้มาดูในจอใหญ่ เหมือนมาดูในโรงหนังเนาะทั้งเครื่องเสียงทั้งขนาดจอทั้งทุกอย่างเนี่ยพอเราได้มาเห็นตัวเองเล่นในที่ที่แบบนี้เอ่อสิ่งที่เราตัวเองทำไปเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเออมันคุ้มกับการที่เราเหนื่อย แล้วก็การที่เราทุ่มเทครับ
อืมที่สำคัญเออดูกับแฟนๆด้วย
ใช่วันนี้ได้มาดูกับแฟนๆด้วยอีก
ใช่
หลาย
หลายคน
ร้อยคนพันเป็นพันด้วยซ้ำ <laughs> ใช่
อืมเป็นไง
อย่างคู่เราเป็นยังไงบ้างเพราะว่าดูมา สิบสอง อี พี ก็ลุกไอ้นี่มากเลยทรหดมาก
ก็ต้องถามก่อนว่าคนดูเนี่ยรู้สึกไงหลังจากที่ติดตามคู่ปาล์มกันหนึ่งเดียวมา ก็คนดูรู้สึกไงเราก็รู้สึกแบบนั้นมากขึ้นไปอีก เพราะว่าตอนที่อยู่ในซีนตอนที่เล่นก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ
จริงๆมีฉากไหนที่จำที่สุดรู้สึกว่าไม่น่ารักฉากนี้เลย
ไม่น่าอะไรนะฮะ
ยากไหม
ที่เป็นฉากที่แบบจดจำได้อะไรเงี้ยที่บอกมันยากมากๆ
อ๋อ
อี พี ล่าสุดเลยของพวกเรา
อ่าใช่ครับ อี พี ที่อ่าหนึ่งเดียวถือปืนแล้วบอกว่าฆ่ากูสิคือ
ทะเลาะกัน
อันนั้นเป็น
ใช้เวลาถ่ายสามชั่วโมง
ใช่ใช้เวลาถ่ายประมาณ สามสี่ ชั่วโมงครับ เพราะว่าทั้งสองคนก็
มันหา direction ของตัวละครแบบด้วยใน
อ่าใช่หา direction ของตัวละครที่จะไปกันไม่ได้สักที เพราะว่าเอ่อด้วยเนื้อเรื่องแล้วก็ด้วยอารมณ์ของตัวละครมันไม่ใช่อารมณ์ที่คนส่วนมากจะได้มาเจออยู่แล้ว แล้วก็มันไม่ใช่ประสบการณ์ที่เอ่อเราสองคนสามารถควักขึ้นมาใช้ได้เหมือนกัน
ใช่
ถ้าใครมีประสบการณ์ก็เออ <laughs> ก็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 ยังไงอยู่ครับผมแต่ก็
ในส่วนของภูวินอ่ะเห็นคนแคปมาไหมหน้าเราอ่ะมันทำหน้านั้นนานมะหน้าที่เอาปืนยิงแล้วหน้าเราอ่ะรับต่อปืนอ่ะ
ต้อง ต้องถามคนเล่นด้วยดีกว่าว่าเห็นหน้านั้นนานไหม
ผมเห็นนานครับคือจริงๆนะ
เรากลัวเขามั้ย
ซีคือคือมันรู้สึกว่าสงสารสงสารมากกว่าครับคือจริงๆแล้วซีนนั้นที่เราเล่นกันใช่ไหมมันแบบว่าเหมือนกับเราทั้งสองคนใช้พลังข้างในไปจนแบบเกือบหมดเลยเพราะว่าตอนนั้นมันช่วงเวลาประมาณแบบสองทุ่มเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเราถ่ายมาทั้งวันแล้วแล้วพอแบบพอมาทะเลาะกันอ่ะตอนแรกคือ dialogue มีไม่เยอะครับแต่ว่าเหมือนกับว่าพอมาเล่นจริงอ่ะตั้งแต่แรกแบบ inner ตัวละครที่แบบต้องบิวขึ้นมาจนถึงจุดๆนั้นอ่ะมันจะค่อนข้างยากประมาณนึงเลยครับใช่
คือตั้งแต่ อี พี แรกถึง อี พี สุดท้ายเนี่ยคู่นี้จะเป็นคู่ที่แบบว่าสาดอารมณ์เต็มที่มากๆเลย
ใช่ครับปล่อยให้ความน่ารักเป็นหน้าที่ของสองคู่นี้
เออน่ารักยังไงคู่นั้นยังไง
สิบสอง อี พี เถียงกันทุกเรื่อง
เราก็ไม่ได้น่ารักขนาดนั้นเราก็มี
เขาจะเข้ามาหน่อยอ่ะเป็นไงคู่เรามาคู่เรา
เออเป็นเป็นไงบ้างคู่เรา
ใช่ไหม
แนวแอบรักครับ
อ่า
แอบแอบ
จะจบแล้วนะ
ชอบแอบมองอยู่
เพิร์ธจะแอบรักอีกเหรอ
อะไรนะฮะ
จะจบแล้วยังแอบรักกันอยู่เหรอ
อันนี้เป็นซีรีส์ของการแอบมองเห็นเนี่ยครับ เวลามีใครเขาทำอะไรอยู่จะมีบุคคลที่สามแอบมองเห็นอยู่
ไม่คน
ในทุก อี พี ทุกซีน
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
อืมแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
เออ
เป็นยังไงบ้างเหมือนเราจะรักกันแล้วแต่อยู่ดีต้องมาทะเลาะกันคู่เราอ่ะ
คือจริงๆเหมือนเป็นความที่ต่างคนต่างไม่รู้กันดีกว่าครับในเรื่องนะฮะแต่จริงๆข้างในก็มีส่วนที่รู้สึกดีๆต่อกันนะครับแต่รอวันที่จะเปิดเผย ซึ่งอาจจะเป็นวันนี้ฮะต้องรอดู
เฮ้ย
อันนี้คือ
อันนี้คือ spoil ปะเนี่ย
spoil สิ
spoil ปะเนี่ย
ไม่ได้ spoil
เล่าให้ฟังเนอะ
ให้เราติดตามดีกว่า
อ่ะเบนเบนชอปเปอร์เนาะ
เบน
เบนชอปเปอร์เนาะ
เปอร์หรือเบนหรือเบนหรือชอปเปอร์
อุ้ย
ได้หมดเลย
เพิร์ชิมอนเหรอ
ผมแล้วแต่คุณ
เฮ้ย
ชิมอนเป็นยังไงบ้าง เราในเรื่องขึ้นขึ้นลงลงทุก อี พี เลย
ใช่แล้วครับเอ่อทุกคู่จริงๆมันก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้างอะเนาะ
อืม
แต่แต่ตอนจบนะฮะตอน อี พี สิบสองเนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องมารอติดตามดู
ครับ
ว่าแบบมันจะยังไงนะ
คือมันจะหลุด spoil มาสักนิดนึงไม่ได้เลยเหรอ
หรือว่ามันจะต้องไปดูภาคต่ออีกคู่เราอีกเรื่องหนึ่ง
เอาอีกชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้ดูแล้วรออีกนิดนึงได้ไหม <laughs> รออีกนิดนึงได้ไหม
คืออยากรู้ก่อนว่ามันจะจบยังไงอะไรอย่างงี้ไง
อืม
นิดเดียวก็เดี๋ยวรู้แล้ว
เออนิดนึงได้ไหม
พี่นุ้ยนี่หยิกหยักหยิกหลังแล้วนะ
ต้องถามต้องถามเพิร์ธดีกว่า
เอาพี่นุ้ยพี่นุ้ยนี่หยิกหลังแล้วนะ
มันเป็นยังไง
ทีผิดคนแล้ว
ตอนจบบอกเลยว่าทั้งคู่ทุกคู่อะครับ มีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์แน่นอนฮะเออระวังระระวังตับพังนะ
ไฟเปิดอยู่นะ
ตอนจบจะมี moment ที่ให้ทุกคนได้ดูตอนจบครับ
เอออ่ะมาที่ฝั่งคู่นี้กันบ้าง
คาวินเราเป็นคนดีไหมไม่เป็นเราเป็นเราเป็นมาตอนจบเราจะเป็นไหม
เป็นคนดีครับเป็นคนดีสุดท้ายกลับตัวกลับใจ เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เราแกล้งหนึ่งเดียวไปเนี่ยแบบ เราก็พอเราโดนกลับเองเรารู้สึกว่า เออ มันก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะ
อืม
อืม
แต่ตอนที่เรายังไม่ได้กลับใจอ่ะเรารู้สึกไงบ้าง อี พี ที่ผ่านมาคนค่อนข้าง
คนเกลียดนะ คนซื้อ
ใช้คำว่า
คนที่เตรียมซื้อทุเรียนแล้วนะ
เออ
อันนี้คือคนหรือว่าพี่ครับ
ไม่คนดูที่เตรียมซื้อทุเรียน
อ๋อ
ก็ อี พี ต่อหน้าก็รู้สึกก็สนุกนะครับ สนุกรู้สึกว่าบูกันก็มัน ตอนแกล้งที่แบบว่า เออเราหลอกเขาว่าเอ้ยเราเป็นคนดีนะ เราเพื่อนรักนายนะ
อืมเป็นไงล่ะเพื่อนรัก
แล้วพอติดตามใน ตอนจบเนาะ
ใช่ครับต้องรอดูตอนจบ
กับอีกหนึ่งคนจูนก็คือแบบเป็น
ครับ
conflict ของเรื่องเหมือนกันในช่วงกลางๆเรื่อง
เรียกว่าหนูเป็นคิวปิดของเรื่องนี้
เออ
ถ้าไม่มีหนูเขาอาจจะไม่ได้รักกันหรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ย
มันยังไม่จบนะลูกวันเนี้ย
ก็วันนี้คิวปิดรอดูนะคะ ว่าตอนจบมันเป็นยังไง
อ่า
แสดงตัวละครของเราจะมีอิทธิพลมากๆกับทุกๆคู่ในวันนี้เลยเหรอ
มีกับคู่เรา
นี่แต่ละคนเนี่ยคนมองหน้าแล้วว่าอย่าอย่าหลุด spoil นะ
ไม่รู้ต้องรอดูอีกแป๊บเดียวเอง
ก็ต้องไปรอดูเนาะ
ครับผม
ไม่จริงๆซีรีส์มันเป็นซีรีส์ที่แบบว่าดูค่อนข้างยาก แต่ว่าเป็นไงบ้างที่แบบซีรีส์มันเป็นอีกการยกระดับของซีรีส์วายที่แบบขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
ครับผมผมว่ามันเป็นที่ด้วยเจตนาของผู้กำกับตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า ไม่ได้อยากให้เป็นแค่ซีรีส์ที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวปาล์มกันหนึ่งเดียวเฉยๆแต่ว่าอยากให้เป็นซีรีส์ที่สะท้อนถึงความรู้สึกของแต่ละตัวละครความรู้สึกของแต่ละคนเอ่อในสถานในสถานการณ์นั้นๆ
ครับผม
ให้ออกมาให้อย่างเอ่อเห็นชัดที่สุดแล้วก็ให้คนดูเข้าใจครับ
อืมอืมอย่างซีรีส์เรื่องนี้ให้อะไรกับแต่ละคนบ้าง
ถ้าเกิดสำหรับผมคือด้วยความเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองที่เราเป็นเรื่องหลักใช่ไหมครับคืออย่างหนึ่งที่แบบผมได้เต็มเลยคือเรื่องของการแสดงครับเพราะว่าอย่างเรื่องก่อนปลาบนฟ้าอะไรอย่างนี้เราก็จะเหมือนแบบคือเหมือนกับมันเป็นเรื่องแบบเรื่องแรกของเราอะไรเงี้ยเราก็อาจจะยังแบบไม่ชินไม่ชินด้วย แต่พอแบบเล่นเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเออมันได้แบบปลดล็อกการแสดงประมาณนึงเลยครับ
อืม
อืม
กับภูวินล่ะ
เอ่อผมว่าหนึ่งในสิ่งที่ผมได้จากซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็คือเอ่อการได้รู้จักตัวเองมากขึ้น
ครับ
เพราะว่าบทนี้เป็นบทที่ท้าทายมาก
ครับ
แล้วก็เป็นบทที่ค่อนข้างต้อง work กับตัวละครเยอะได้แสดงอารมณ์ของตัวเองในหลาย ๆ ด้านที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่า เอ้ย เราสามารถแสดงในมุมนี้ได้ หรือว่าเรามีมุมนี้อยู่ในตัวเองครับผม
อืมอืมนอกจากจากนั้นแล้วก็คือมีร้องเพลงประกอบเองด้วย
อ่าใช่ของผมก็จะเป็นเพลงเพื่อเธอแค่หนึ่งเดียวส่วนอันนี้เป็นเพลง
อืม
ผมเป็นเพลงหนึ่งเดียวครับ
เออ
ยังคงตื่นเต้นอยู่จนถึงทุกวันนี้อะเพราะว่าร้องเพลงแรกในชีวิต
เออซึ่งเดี๋ยวจะมีโชว์ด้วยป่ะ
ใช่ครับ
ใช่
อ่าเออ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่ครับหมายถึงแบบโชว์โชว์ตัวครับ
ไม่ไม่ทันแล้วมั้ง
เนี่ยเพราะเพราะอย่างนี้แหละครับผมถึงไม่ค่อยพูดเพราะว่าผมจะหลุด spoil นะ
ไม่แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นเอ่อ Final อี พี ที่เป็นกึ่ง mini fan meet ด้วย เราก็จะมีแบบโชว์สุดพิเศษจากแต่ละคนแต่ละคู่เนี่ยให้คนดูได้ดูด้วย แต่ว่าจะเป็นอะไรก็ให้ติดตามดูแล้วกัน
แฟนๆจะเห็นความสุขแบบได้ความสุขกลับบ้านไปแน่นอน
จากซีรีส์หรือจากโชว์พวกผมครับ
จากทั้งคู่
อ่าจากทั้งคู่ครับ
เออโอเคอ่ะฝั่งเพิร์ธกับชิมอนบ้าง เราได้อะไรจากซีรีส์เรื่องนี้บ้าง
สำหรับผมนะครับผมได้แน่นอนสิ่งที่ได้จากเรื่องนี้อย่างแรกเลยได้ได้รู้จักกับเพิร์ธมากขึ้นครับซึ่งเป็นซีรีส์เรื่องแรกด้วยที่เล่นกับเพิร์ธ
อืม
ครับผมก็รู้สึกว่าเพิร์ธเก่งมากๆเลยฮะในการเรื่องการแสดง
เออมันชมมันเกินไปหรือเปล่า
จริงๆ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 เพิร์ธแบบเก่งมากในเรื่องการแสดงแล้วก็ยินดีมากที่ได้ร่วมงานกับเพิร์ธครั้งแรกครับ
มันชมกันเออ เออ
อยาก
กับเพิร์ธล่ะคะ
รู้จักอยาก
ผมนี่ได้อะไรหลายอย่างมากครับ แล้วก็ถือเป็นซีรีส์เรื่องที่เล่นหลักๆใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครั้งแรกด้วยครับ แล้วก็ที่ได้ก็คือมิตรภาพที่ดีครับ ทั้งเจอปอนด์ภูวิน เจอพี่ชิมอนเองหรือว่าทุกคนเองนะครับ ก็ทุกคนน่ารักมาก
ของเราสองคนน่ะมิตรภาพ แต่ของพี่ชิมอนน่ะดิคืออะไรหรอ
อุ้ย
คิมิโนโตะ
เองแล้วเหรอชมเองแล้วเหรอ
ชงเองแล้ว
ไม่อย่าง เธอก็เป็นน้องใหม่ จี เอ็ม ที วี เนาะทุกคนมีการรับน้องยังไงบ้างอะ
น่ารักมากแก๊งนี้น่ารักมากครับ ทำให้เหมือนละลายพฤติกรรมผมเพราะตอนแรกอะผมจะเกรงใช่ไหมฮะไม่ว่าเจอใครใหม่ๆแต่เออแก๊งนี้เป็นเหมือนแบบเพื่อนที่ดีสำหรับผมมากๆ
ซิมอนเพิร์ดน่ารักจริงไหมคะ
จริงครับ
เออ
ตอบแบบไม่คิดด้วยครับ
เออมาปิดท้ายที่ฝั่งนี้กันบ้างฝั่งคู่ของเรากันบ้างเราเป็นไงซีรีส์เรื่องนี้ให้อะไรกับเราบ้าง
ให้ผมได้เป็นตัวร้ายครับ อย่างที่ผมเคยอยากเป็นตั้งแต่แรกเอาจริงตั้งแต่เข้ามาก็อยากลองเป็นตัวร้ายรู้สึกว่าเล่นบทร้ายๆก็น่าจะสนุกดี แล้วก็ให้ผมได้เล่นหนักฉากแอคชั่นด้วย
เออ
แต่ว่าแต่ละคนก็คือสนุก แล้วก็อย่าเอาเปลือกทุเรียนมาฟาดผมนะครับ
บอกไว้ก่อนเนาะโอเคอ่ะกับจูนละคะเป็นยังไง
ค่ะก็ได้ร่วมงานกับครั้งแรกกับหลาย ๆ คนเลย ก็รู้สึกว่าเออดีว่าเราก็อยากจะมีผลงานอื่น ๆ ร่วมกันอีก แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้มิติใหม่ ๆ ในการแสดง คือได้เป็นแบบคนดี
อืมเอ้ย
แบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ แบบไม่มีการแอบแฝงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ่าโอเคนี่เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่ทั้งมาวันนี้แล้วก็ว่าดูอยู่ที่นั่นไหมคะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากอ่ะห้าสี่สาม
ได้ต่อเลย
ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะครับ ที่ติดตามทั้งปามาหนึ่งเดียวทั้งเบนทั้งชอปเปอร์
ครับผม
ทั้ง
แม็กกี้แล้วก็ภูมิ
แม็กกี้ ทั้งภูมินะครับผม แล้วก็ตัวละครทุกคนในเรื่องนะครับผมเอ่อพวกเราทุกคนเนี่ยได้ตั้งใจทำงานได้พยายามทำให้เรื่องนี้มันออกมาอย่างอย่างดีที่สุด
ครับ ที่สุดใช่
จนได้มาเป็นผลงานที่ทุกคนเห็นในวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราทั้งหมด
อืม
แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะครับ
ครับผม
นี่อยากให้ขอบคุณ inter fan นิดหนึ่งเพราะว่าติดเทรนด์ Twitter ตลอดเลยทุกครั้งที่ออกอากาศเลย
It's your turn. It's your turn.
ก็ uh, thank you very much, Interfans, for supporting us all this way. Uh, it's been a wonderful journey, and uh, we have nothing much to say except truly from the bottom of our hearts, uh, thank you for your heartfelt response, and we'll hope to see you again in either the next series or other works. Thank you.
Yes, thank you.
feel เหมือนคุณหนึ่งจริงๆเลยนะเนี่ย
ขอบคุณ
เหมือนคุณหนึ่งที่เขาแบบเป็นคนแบบอยู่ตรงกลางเป็นแบบผู้บริหารเลย
ภาษาจีนไหม
ก็สัตว์
โอ้โห พักก่อนนะ
ไม่
มีคนส่งรูปญี่ปุ่นมาไม่ใช่เหรอ
เพิร์ดเป็นคนส่งมาใช่ไหมเพิร์ด
เพิร์ดเอาเลย
โอ้
ซีเสีย
นั่นเหรอ
ได้แค่นี้
มีไหมมีไหมแบบจีน
โอ้ยหนีฮะ
เออ
อ่าไว้หนี
โอเค
ส่งมาอย่างนี้สิเร็วไป
โอเคขอบคุณค่ะ insert หน่อย